ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งฟังตรงนี้ ทหารกองทัพภาคที่2กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ รวมถึงที่มาจาก ภาคเหนือภาคกลางมาช่วยกันที่นี่ พวกเราได้ทำเต็มที่แล้ว ขอบคุณ น้องๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้กับ น้องๆทหารที่อยู่หน้าแนว มีมากบ้างน้อยบ้าง หิ้วถุง กับข้าวหิ้ว ปลากระป๋องหิ้วมาม่ามานิดหน่อย นั่นคือสิ่งแสดงออก ที่ทำให้ พวกเราทั้งหลาย ลูกหลานทหาร ไม่ถูกโดดเดี่ยว แม่ทัพพูดกับน้องๆเสมอว่า พวกเรา พร้อม เพราะพี่น้องประชาชน เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และ พร้อมสู้อีกทุกเมื่อ เมื่อใดก็ได้ ถ้าคุณต้องการ